สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิคิมห้าหกสาม Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับภาพรวมชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าไม่ใช่ว่าชะตาชีวิตของคุณจะราบรื่นจะสะดวกสบายแบบไร้ปัญหานะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนอริที่เล็งลัคนาเกิดนั้น ถือว่าจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดนะ ชาวพฤษภทั้งหลาย ให้มีคนเข้ามาคอยจ้องจับผิดคุณนะคะ หรือว่าจะมีศัตรูเกิดขึ้น เพราะความหมั่นไส้ในตัวคุณก็ได้และสำหรับความเหนื่อยใจนะคะ หนักใจที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวพฤษภนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องของครอบครัวนะคะ เช่นญาติพี่น้องจะนำพาปัญหามาให้นะคะ หรือว่าเราจะแปลกันว่า บ้านช่องที่อยู่อาศัยจะมีปัญหาจุกจิกวุ่นวายนะคะ รถยนต์มอเตอร์ไซค์ยวดยานพาหนะอยู่ๆจะงอแงถึงเวลาจะต้องซ่อมแซม จะต้องเอาเข้าอู่เข้าศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางใหม่ก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามแม่หมอก็ขอให้คุณสบายใจไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราไปเทียบกับช่วงครึ่งเดือนแรกที่ผ่านมานั้น แม่หมอก็จะต้องบอกเลยนะคะ ว่าชะตาชีวิตของชาวพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไป จะมีความผ่อนคลายที่มากขึ้นค่ะเพราะว่าทั้งดาวพุธนะคะ ทั้งดาวศุกร์นั้นก็จะย้ายออกจากตำแหน่งอริแล้วนะคะ ก็ย่อมจะส่งผลที่ดีนะคะ ในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์นะคะ ในเรื่องของตัวเองนะคะ ถือว่าจากนี้ไปจะมีสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เข้ามาให้ชาวพฤษภทั้งหลายจะได้รับจับต้องกันมากขึ้น และคู่ดาวพุธศุกร์นั้นนะคะ จะเล็งไปที่ดาวพฤหัสบดีได้เกณฑ์ดวงเศรษฐีสี่โงลักษ์นะคะ จึงส่งผลให้ชาวพฤษภนี่ล่ะค่ะ จะเป็นลัคนาราศีนะคะ ที่มีเกณฑ์มีโอกาส จะได้เงินได้โชคจากความรักความเสน่หา จะมีคนเมตตาเอ็นดู หรือเราจะแปลกันว่าคุณจะได้โชคจะได้ลาภจากเพศตรงข้ามก็ได้นะคะ และที่สำคัญค่ะก็คือตั้งแต่ สิบเก้า ตุลาคมนั้น ดาวอังคารนะคะ จะย้ายออกจากตำแหน่งการเงินการหารายได้ของเจ้าชะตา ตรงนี้ก็แปลว่าเงินทองที่หามาได้จะไม่วินาศอีกต่อไปนะคะ และและชาวพฤษภนั้นก็จะค่อยๆดวงดีโดดเด่นมากขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับช่วงต้นเดือน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับสิ่งที่ชาวพฤษภจะต้องระมัดระวังตัวให้มากนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือว่าเพื่อนฝูงคนใกล้ตัว จะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณนะคะ จะมีความลำบากเดือดร้อน มีความวุ่นวายบางประการเข้ามาก็ได้ ก็เอาละค่ะ สำหรับจุดที่ดีจุดที่จะหนุนส่งดวงชะตาของชาวพฤษภก็มีเช่นกันนะคะ เพราะว่าคุณจะมีดาวพระเกตุโคจรเล็งลัคนาเกิดนะคะ แล้วดาวพระเกตุนั้นจะเล็งไปที่ดาวพฤหัสบดีด้วย ตรงนี้ก็นับว่าจะเป็นจุดที่ดวงดาวนะคะ จะช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ชาวพฤษภนะคะ ดวงชะตาจะไม่ตกอับ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยหนุนนำนะคะ และหากมีเวลามีโอกาสเนาะในช่วงนี้ก็ขอให้คุณนะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญสร้างกุศล และตรงนี้นี่แหละค่ะก็จะช่วยดึงดูดให้เจ้าชะตาจะได้พบประสบกับเรื่องราวดีๆนะคะ หรือว่าจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้นะคะ ดวงการงานก็สำหรับดาวเสาร์นะคะ ดาวเจ้าปัญหาที่ยังโคจรถอยหลังอยู่ในตำแหน่งกัมมะ ตรงนี้ก็ถือว่าภาระการงานของชาวพฤษภนะคะ จะมีความล่าช้า จะมีการชะลอตัวนะคะ หรืออาจจะต้องถูกเลื่อนออกไปก็ได้ และก็นับว่ากว่าที่คุณจะทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างสำเร็จได้นั้น ก็จะต้องใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ยังไงช่วงนี้ก็ฝืนๆนะคะ พยายามประคองกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าค่ะพฤศจิกายนนะคะ ดาวเสาร์ก็จะกลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้งเนาะ ดังนั้นผลสำเร็จสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่นะคะ เมื่อดาวเสาร์กลับมาเดินหน้าได้ก็ถือว่าจะมีเข้ามาให้เจ้าชะตาได้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ ส่วนคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายคนทำธุรกิจนั้นนะคะ ก็อาจจะต้องรอนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะเพราะเมื่อดาวพุธได้ย้ายราศีนะคะ จะเข้าคู่กับดาวศุกร์ ตรงนี้จะส่งผลให้คำพูดคำจาของคุณจะรื่นหูน่าฟัง จะดึงดูดลูกค้าเข้ามาอุดหนุน หรือวาจาจะเรียกเงินเรียกทรัพย์ได้มากขึ้นนะคะ เอาล่ะภาพรวมดวงการงานก็ถือว่าดีขึ้นมากแล้วนะคะ เมื่อเทียบกับช่วงต้นเดือนนะคะ แต่ถ้าจะมีผลสำเร็จที่เด่นชัดจับต้องได้นั้น ชาวพฤษภอาจจะต้องรอช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดือนหน้าถือว่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาให้คุณได้รับมากขึ้นนะคะ ดวงการเงินก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการเงินการหารายได้ของชาวพฤษภจะค่อยๆดีขึ้นมาแล้วค่ะเพราะเมื่อดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนั้นจะโคจรหลุดพ้นจากตำแหน่งอริก็แปลว่าสภาพคล่องทางการเงินของเจ้าชะตาจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจะหาเงินได้ง่ายมากขึ้นนะคะหรือว่าปัญหาภาระที่เคยมีก่อนหน้ามันก็จะลดความเข้มข้นลงไปมีความติดขัดยังไงก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support สนับสนุนนะคะถือว่าดวงการเงินของชาวพฤษภที่เคยสะดุดนะคะก็จะกลับมาหมุนได้อีกครั้งและใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายต้องบอกเลยว่าคุณจะค้าขายดีมากขึ้นเพราะว่าคู่ดาวพุธศุกร์ที่เล็งลัคนาเกิดนั้นจะช่วยเสริมเสน่ห์นะคะในเรื่องของคำพูดการเจรจาการค้าขายและสำหรับเรื่องของโชคลาภลาภลอยก็ถือว่าชาวพฤษภทั้งหลายยังมีความโดดเด่นอยู่นะคะคุณมีดาวพระเกศนะคะดาวเทพเทวดาที่จะโคจรร่วมกับดาวการเงินนะคะเล็งมาที่ดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะก็นับว่าจะช่วยเสริมให้นะคะโอกาสเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองนะคะลาภลอยผลประโยชน์ทั้งหลายจะพุ่งเข้าใส่ตัวชาวพฤษภมากขึ้นนะคะ ดวงความรักก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะก็ปรากฏว่าทั้งดาวอังคารดาวคู่ครองนะคะและก็ดาวศุกร์ดาวประจำตัวจะโคจรอ่อนกำลังค่ะจึงส่งผลให้ตัวของเจ้าชะตานะคะอยู่ๆก็จะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายหรือไม่อยากจะไปโฟกัสกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะคนที่มีคู่มีแฟนลึกๆก็อาจจะแอบท้อใจน้อยใจหรือจะมีเกณฑ์เคืองใจบางอย่างเพราะว่าคนรักไม่ตามใจไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังหรือจะเป็นตัวเรานี่แหละค่ะที่อารมณ์จะผันผวนจนอีกฝ่ายหนึ่งนั้นนะคะจะตามอารมณ์คุณไม่ทันก็ได้ส่วนใครที่ยังโสดมีโอกาสนะคะจะไปถูกใจคนใกล้ตัวหลายคนนั้นนะคะถ้าเพื่อนไม่แอบชอบเราก็จะเป็นตัวเราไปแอบชอบเพื่อนแอบชอบคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณก็ได้ประมาณนี้นะคะ ดวงสุขภาพช่วงนี้นะคะทั้งตัวของชาวพฤษภเองนะคะหรือว่าจะเป็นคู่ครองคนรักของคุณถือว่ามีเกณฑ์จะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะบางคนก็อาจจะมีอาการภูมิแพ้เนาะไม่ว่าจะเป็นแพ้น้ำแพ้ฝุ่นจะเป็นหวัดเจ็บคอหรือว่าจะมีอาการไอเกิดขึ้นก็ได้ส่วนอีกประเด็นที่ชาวพฤษภจะต้องระวังก็คือเรื่องของอาหารการกินนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะแพ้อาหารอาหารจะเป็นพิษนะคะบางทีเราไปกินอาหารที่ไม่สะอาดสดใหม่แล้วมันก็จะทำให้คุณเกิดอาการท้องร่วงได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้น จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายนะคะ ให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม ห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ